<laughs> มันก็กิ่งข้างหน้าบักแจ๊ก โอ้ อ้าวโอ้ยโอ้ยม่วนหลาย เริ่มมาละหาวเพิ่นได้ออกบ้านเพิ่น <laughs> แจ๊กเอ้ย เอาพี่เท่งเท่งเท่งอดบาตบาเท่งเท่งเท่งอดบาตบาเท่ง <laughs> ไปเล่นกับน้องไปถูกแล้วเล่นกับน้องเด้อไอ้แก๊กหมู ไอ้แก๊กหมู ไอ้แก๊กหมูตุ่ม หงายท้องแล้วครับ <laughs> เอาหงายท้องแล้วครับโอ้ย ต้องด่ากันกันนะอ้าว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  อ้าวโอ้ย เอ้ยมักย่องได้ลูกข่อยมักย่องได้นะเอาเอา เท่งอะเท่งเท่งอะเท่งเท่งอดบัดบัดเท่ง โอ้ยใครจะให้นอนด้วยเนาะคืนนี้ไม่ให้นอนด้วยหรอกวะ เด็กฉกปกไม่นอนด้วยเลยเด็กฉกปกนะ นอนกับใครคืนนี้นะ ใครทำเตียงให้ คอยเฮ็ดเตียงให้มันบ่ได้พี่น้องเฮ็ดคือเด็กน้อยนี่ ผ้าอ้อมผ้าเยี่ยวแมวน้อยนะโอ้ยข่อยซักผ้าอ้อมเต็มบ้านข่อยอยู่พี่น้องเออ เลี้ยงลัดฟาดหมาคือกันนี่เห็นเนาะ ต้องทำเตียงให้มันนะ กับพี่น้องมันแล้วก็เปิดพัดลมเปิดแอร์ให้มัน <laughs> เปิดแอร์ยังไม่พอนะต้องเปิดพัดลมจ่อหน้าให้อีกนะ โอ้ยเงือดไหลเงือดไหลวะ โอ้ลมฝนสิตกอ่ะมันย่อยหน่อยนึงแล้วล่ะฝนก็เลย ใช่ไหมแจ็คหมูไอ้ทำไมแจ็คหมู แจ็คหมู ครับผม แจ็คหมู อืมหมากับมีเฮาเฮากับมีหมาน่ะพี่น้องมันก็ อยู่ด้วยกันน่ะเนาะ ฉันก็ไม่มีเพื่อนเนาะฉันก็มีหมาเป็นเพื่อน หมาก็มีฉันเป็นเพื่อน อู้ลมแห้งบ่ ในป่าเนาะ มักแจกมันอ่อนซ่อนลมพี่น้องมันเกียกกิ่งว่าซะ มันเย็นดีที่ละมัน ไอ้หวีผมนะลูกนะหวีผมก่อนเข้าบ้านหวีเอาขี้เงี้ยๆออก เอาเศษใบไม้อะไรออก ไปอาบน้ำไหมไปไปเล่นน้ำไปเด้อ ไปเล่นน้ำเด้อแม่เปิดน้ำไว้ให้นะ